โรงพยาบาลเขายังไม่ปิดการรับบริจาคนะ ยังมาบริจาคกันได้ตลอดระยะเวลาที่โรงพยาบาลนี้ยังตั้งอยู่ เข้าใจว่าเขาคงจะอนุเคราะห์ นอกเวลาราชการก็คงจะติดต่อบริจาคได้นะ ก็ให้มาร่วมกันบริจาคแล้วก็เป็นความดีงามเป็นความเกื้อกูลในวันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ท่าน ก็มาเป็นประธาน และในขณะเดียวกันก็เป็นความดำริริเริ่ม เป็นการดำเนินการสร้างสรรค์ในยุคที่ท่านดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารเรือ เรื่อยมา จนวันนี้เสร็จอาคารที่จะรองรับผู้ป่วย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยลงมานี้เอง ทางคณะผู้บริหารโรงพยาบาลภายใต้สังกัดทหารเรือก็ร่วมแรงร่วมใจกันด้วยกุศลจิต ช่วยกัน คิดอ่านกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยทำให้เกิดมีการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาแนวความคิดของ คณะผู้บริหารโรงพยาบาล สมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือไว้ณโอกาสนี้ที่คิดอ่านและก็ได้รับฉันทานุมัติจากท่านผู้บัญชาการทหารเรือให้ดำเนินการได้ ถ้าผู้นำ มีน้ำใจมีคุณธรรม ผู้ตามมีน้ำใจมีคุณธรรม องค์กรเล็กองค์กรใหญ่สามารถที่จะพัฒนาขับเคลื่อนไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และ บุคลากรทั้งภายในและก็ประชาชนทั่วไปร่มเย็นเป็นสุขได้ จุดใหญ่ใจความจึงอยู่ที่ผู้นำและก็ผู้นำ โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล สมเด็จพระปิ่นเกล้า ท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันจึงเกิดให้มีการจัดทอดผ้าป่าเท่าที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้แจ้งยอดเป็นเบื้องต้นให้เราท่านทั้งหลายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านฟังก็ได้อยู่ประมาณสัก25 ล้านเศษ ก็ยังรับบริจาคอีกเรื่อยๆท่านสาธุชนตัวเราทำแล้วแต่เราสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงให้พวกที่เขามีจิตศรัทธามาร่วมกันได้อีก และในจำนวน25 ล้านกว่าๆที่ ทอดเป็นกองผ้าป่านั้น คณะสงฆ์วัดหงส์รัตนารามก็ขออนุโมทนามอบให้ทางโรงพยาบาลเอาไปดำเนินการไม่เอากลับวัดไปทั้งหมดเลยนะ เอามอบให้โรงพยาบาลดำเนินการแล้วก็ให้ต่อยอดให้สูงส่ง ทำอะไรถ้ามันไม่ได้ทำเพื่อตัวเราทำเพื่อประชาชนทำเพื่อคนเจ็บไข้ได้ป่วยยิ่งทำมันยิ่งมีความสุขท่านทั้งหลายโอกาสอย่างนี้หายากโอกาสที่เราจะได้มาบริจาคคนละเล็กคนละน้อยเพื่อสร้างเครื่องมือแพทย์เอาไว้เพื่ออาภรณ์เอาไว้ดูแลเอาไว้เอาใจใส่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งใหญ่แล้วเราก็จะได้รับอานิสงส์ส่วนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็จะได้ไม่เบียดเบียนเรา ถึงแม้ที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลแต่จะขออนุญาตบอกยาอายุวัฒนะให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมที่นี่ให้ได้รับทราบแล้วจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับโรงพยาบาล ยาอายุวัฒนะเนี่ย โบราณพระท่านสอนไว้มี3อย่างท่านทั้งหลายเอาไปปฏิบัติก็ได้นะ1กินปลาเป็นหลัก2กินผักเป็นยา3กินกล้วยน้ำว้าเป็นประจำ3อย่างท่านทั้งหลายคุณหมอเอาไปปฏิบัติได้นะ กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว้าเป็นประจำ อันนี้จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแต่ท่านทั้งหลาย คนจะสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมันต้องถึงพร้อมออกมาจากใจ ใจจึงต้องประกอบด้วยการให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็บรรจุคุณธรรมไว้ในใจยิ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคุณธรรม จะยิ่งมีความงดงามเป็นที่เคารพนับถือเชิดชูบูชาเป็นอย่างยิ่ง ดังผู้ใหญ่ของกองทัพเรือผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่อาตมาภาพ มาร่วมกันในการอนุโมทนาในวันนี้ก็เพราะว่าที่วัดอาตมาภาพเนี่ย เป็นวัดประจำในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเหมือนชื่อโรงพยาบาลนี้เช่นเดียวกัน จึงได้มีส่วนร่วมแม้เล็กน้อย มีกระจิตกระใจเต็มร้อยแต่ส่วนที่มาร่วมเล็กน้อยก็ถือว่าได้ทำแล้วเป็นบุญเป็นบารมีเป็นกุศลอย่างยิ่งขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันและดำรงตนให้อยู่ในมาตรฐานของคุณธรรมที่ดีงามก็จะทำให้ ส่วนงานของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเหมือนกับโบราณท่านกล่าวเอาไว้ว่า ผู้นำดีผู้ตามดีต้องดีแน่ ผู้นำดีผู้ตามแย่พอแก้ไข ผู้ตามแย่ผู้นำดีมีทางไป ผู้นำไม่เอาไหนบรรลัยเลย ต้องอยู่ที่ผู้นำแล้ววันนี้มีแต่ผู้นำมีคุณธรรมทั้งนั้นผู้นำมีจิตใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขอให้มาช่วยกัน ช่วยกัน หาผ้าป่าสามัคคีแล้วก็ร่วมกันสมทบทุนจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ขอให้ได้บรรลุเป้าหมายซื้อเครื่องไม้เครื่องมือการแพทย์ให้คุณหมอได้ทำหน้าที่รักษาคนไข้ให้เขาหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ขออานิสงส์ส่วนนี้สะท้อนถึงท่านทั้งหลายให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยทั่วกัน ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างอิงเอากุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติและคุณงามความดีตลอดจนถึงบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มาดลบันดาลประทานพรให้ ท่านชายท่านผู้บัญชาการทหารเรือและข้าราชการในกองทัพเรือผู้หลักผู้ใหญ่และพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกันในพิธีนี้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปัตถวันตรายทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาจำเริญจำเริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณคุณสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลทุกทิพาราตรีการทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา เอโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัส มาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทายุโกภวะอภิวานทนาสีลิสนิจัง ทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง อายุโภ ภะละโท ทีโร โโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตัง ทาวีสุขังโสอธิคัจจติอายุงทัตวาพลัง นางสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสสวา ติยัตถยาทุปปัจจติ กาเลททันติสปัญญาวทัน เวทมัจจรา